ถ้าผู้จัดการมรดกได้ถึงแก่ความตายนะครับ จะให้คนอื่นเนี่ยมาจัดการต่อได้หรือไม่สำหรับกรณีของการตั้งผู้จัดการมรดกนะครับ การตั้งผู้จัดการมรดกเนี่ยเมื่อตั้งขึ้นมาแล้ว ตัวผู้จัดการมรดกก็จะมีหน้าที่ในการจัดการทรัพย์มรดกของผู้ตายนะครับ ซึ่งอำนาจและหน้าที่ในการเป็นผู้จัดการมรดกนะครับ จะถือว่าเป็นสิทธิเฉพาะตัวของผู้จัดการมรดกนะครับ ซึ่งเมื่อเป็นสิทธิเฉพาะตัวแล้วเนี่ยตัวสิทธินี้นะครับก็จะไม่เป็นมรดกตกทอดไปสู่ทายาทนะครับ เพราะการเป็นผู้จัดการมรดกนะครับ ก็จะต้องดูคุณสมบัตินะครับ ว่าเขามีคุณสมบัติครบถ้วนในการเป็นผู้จัดการมรดกหรือไม่นะครับ ดังนั้นนะครับ ถ้าผู้จัดการมรดกได้ถึงแก่ความตายไปแล้วเนี่ยตัวทายาทของผู้จัดการมรดกนะครับ จะไม่มีสิทธิ์ในการมาจัดการมรดกต่อนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ในกรณีที่ผู้จัดการมรดกได้ถึงแก่ความตายไปแล้วเนี่ยตัวทายาทหรือว่าตัวคนอื่นนะครับ จะไม่สามารถมาจัดการต่อได้นะครับ นอกจากจะยื่นคำร้องแต่งตั้งผู้จัดการมรดกคนใหม่ขึ้นมานะครับ จึงจะสามารถจัดการทรัพย์มรดกของผู้ตายต่อไปได้ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ